อ่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำโจทย์เกี่ยวกับเรื่องอนุกรมเรขาคณิตกันนะคะ เป็น part แรกมีแบบฝึกหัดประมาณห้าข้อนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันก่อนว่า หัวข้อนี้สามารถใช้สูตรไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่าสูตรมันมีสองอันเดี๋ยวจะบอกความแตกต่างนะคะว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ อ่ะคราวนี้มาดูนะคะ อนุกรมเรขาคณิตจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นอนุกรมอันไหนเป็นลำดับเคยบอกไปแล้วนะคะว่าถ้าสมมุติว่ามันมีคอมมาอ่ะเป็นคอมมาคอมมาคอมมาแบบเนี้ยอันเนี้ยเรียกว่าลำดับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องหมายบวกบวกบวกแบบนี้เราจะเรียกว่าอนุกรม ซึ่งอนุกรมเรขาคณิตมาจากไหนก็มาจากลำดับเรขาคณิตเพียงแต่ว่าเรานำแต่ละพจน์เนี่ยมาบวกเพิ่มไปเรื่อยๆก็คือหาผลบวกของลำดับนั่นเอง คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะ ว่าสูตรแตกต่างกันยังไงแล้วจะใช้ได้ตอนไหนบ้างนะคะ อ่ะสูตรอันนี้นะคะมีสองสูตรอ่ะให้ทุกคนลองมองสัญลักษณ์สูตรก่อนว่ามันต่างกันตรงไหน จริงๆมันต่างกันแค่ตรงนี้เลย ถ้าทุกคนสังเกตนะในวงเล็บมันจะเป็นตรงนี้ สูตรแรกอ่ะมันเป็น r กำลัง n ลบหนึ่ง แล้วส่วนด้วย r ลบหนึ่งแต่อีกสูตรหนึ่งมันจะสลับกันนะคะ เปลี่ยนเป็นหนึ่งลบ r กำลัง n แล้วก็หนึ่งลบ r สังเกตไหมว่าข้างบนเนี่ยถ้าเราเอา r ขึ้นมาก่อน ตัวส่วนข้างล่างก็ต้องเอา r มาก่อน แต่ถ้าเราเอาหนึ่งขึ้นก่อน ข้างล่างก็จะต้องเป็นหนึ่งเหมือนกัน คราวนี้สองสูตรนี้ต่างกันยังไง สูตรนี้นะคะจะใช้ในกรณีที่ r น้อยอ่าไม่ใช่น้อยสิ r มากกว่าหนึ่ง แต่สูตรนี้จะใช้ในกรณีที่ r น้อยกว่าหนึ่งเพื่ออะไร เพื่อ ไม่ให้ตัวเลข เพื่อไม่ให้ตัวเลข เป็นลบ เหตุผลมีแค่นี้เลย เพื่อไม่ให้ตัวเลขเป็นลบ เพราะบางคนอ่ะตัวเลขคิดถูกมาหมดเลย แต่เครื่องหมายผิด เพราะว่าเดี๋ยวลบกันเป็นลบ เดี๋ยวลบกันแล้วได้บวก แล้วบางคนสับสนเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำว่าถ้าสามารถแยกสูตรได้ จริงๆสูตรมันเหมือนกันหมดเลยนะ เพียงแต่ว่าสลับกันเฉยๆ ถ้า r อยู่หน้าก็ต้องอยู่หน้าทั้งหมด ถ้าหนึ่งอยู่หน้าหนึ่งก็ต้องอยู่หน้าทั้งหมด ถ้า r อยู่หน้าแปลว่า r ต้องมากกว่าตัวลบ ถ้า r อยู่หลังแปลว่า r ต้องน้อยกว่าตัวลบ แค่นั้นเอง สูตรก็มีแค่นี้เลยนะคะ r มากกว่าหนึ่งใช้ r ลบหนึ่ง r น้อยกว่าหนึ่งใช้หนึ่งลบ r สลับกันนะคะ ข้างบนก็เหมือนกันหนึ่งขึ้นก่อน r ขึ้นก่อนเหมือนกันหมดทุกอย่าง อ่ะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าจงหาผลบวกสิบพจน์แรกก็คือเขาสั่งให้เราหา S สิบ ถูกไหมเพราะ S คือผลรวมต้องการสิบพจน์ก็คือ S สิบ ของอนุกรมเลขา แล้วถ้าเราสังเกตนะคะ จะเห็นว่ามันคือพจน์ที่หนึ่งเนี่ยมีค่าเป็นหนึ่งพจน์ที่สองมีค่าเป็นสองพจน์ที่สามเป็นสี่และพจน์ที่สี่เป็นแปด คือถ้ามันเป็นเลขาใช่ไหมมันก็จะมีอยู่สองเครื่องหมายเนาะคือถ้าไม่เป็นคูณก็ต้องเป็นหารเท่านั้น แต่อย่างข้อนี้ตัวเลขมันเพิ่มขึ้น มันก็ต้องเป็นการคูณ คูณทีละเท่าไหร่ก็นี่เลย คูณทีละสองนะคะ เพราะฉะนั้นดังนั้นจะได้ว่าอ่ะเอาสูตรก่อนเนาะอันนี้เราจะเห็นว่า r เป็นสองซึ่ง r เป็นสองหมายความว่า R มันมากกว่าหนึ่ง R มากกว่าหนึ่งใช้สูตรไหนนะคะอ่ะอนุกรมทวนสูตรไปก่อนเนาะเลขาคณิต อนุกรมเลขาคณิตก็จะได้ออกมาเป็น เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R กำลัง n ลบหนึ่งส่วน r ลบหนึ่งอ่ะโจทย์ต้องการ s สิบ ถูกไหมแสดงว่าเราก็ต้องแทน n เป็นเลขสิบก็จะได้เป็น s สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง เป็นหนึ่ง r คือสองยกกำลังสิบลบหนึ่งแล้วก็ส่วนด้วยสองลบหนึ่งจริงๆอันนี้เคยบอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะเพิ่งพูดไปเลยว่าข้างบนเนี่ยมันจะต้องเหมือนกันต่างกันตรงที่ว่าข้างบนมันมีกำลัง n แต่ข้างล่างมันไม่มีแค่นั้นเองคราวนี้เราก็หาค่าเลยเนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็แล้วแต่มีค่าเป็นตัวเดิมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปซีเรียสแล้วสองลบหนึ่งก็มีค่าเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะอะไรก็แล้วแต่ที่หารด้วยหนึ่งจะมีค่าเป็นตัวเดิมเสมอสิ่งที่น้องต้องคิดก็คือก้อนนี้ สองกำลังสิบลบหนึ่ง สองกำลังสิบนะคะมีค่าออกมาเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ลบหนึ่งนะคะได้ออกมาเป็น หนึ่งพันยี่สิบสาม สิ่งที่ต้องระวังอันนี้คือเจอบ่อยมากสิ่งที่ต้องระวังก็คือ บางคนชอบบอกว่าสองกำลังสิบคือยี่สิบใครบอกแบบนี้นะผิดทันทีเลยสองกำลังสิบนะคะไม่ใช่ยี่สิบคำว่าสองกำลังสิบคืออะไรสองกำลังสิบคือสองคูณสองคูณสองคูณสองไปเรื่อยๆแบบเนี้ยทั้งหมดสิบครั้งมันคือสองคูณกันสิบครั้งไม่ใช่สองคูณสิบนะคะสองกำลังสิบไม่ใช่สองคูณสิบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งไล่อะสองคูณกันสิบครั้งได้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราสามารถท่องได้ใช่ปะอย่างพี่เนี่ยอย่างเวลาสอนก็จะท่องบ่อยนะคะก็คือฝึกท่องว่างๆเมื่อก่อนก็ไม่ท่องบางทีนั่งรถเมล์เนาะเมื่อก่อนสมัยเรียนก็จะนั่งรถเมล์ก็นั่งท่องไว้เรื่อยสองกำลังหนึ่งเป็นสอง สองกำลังสองได้สี่แล้วก็แปดสิบหก สามสองหกสี่ร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฝึกท่องเนาะ อันนี้ก็จะได้คำตอบอันสุดท้ายนะคะเป็นหนึ่งพันยี่สิบสี่อันนี้ขอ โน้ตไว้ให้นิดนึงเนาะอันนี้ขอโน้ตเพิ่ม สองกำลังหนึ่งได้สอง สองกำลังสองได้สี่ สองกำลังสามได้แปดไม่ใช่หกนะคะบางคนชอบเอาตัวนี้มาคูณกันไม่ใช่นะคะสองกำลังสามได้แปด สองกำลังสี่เป็นสิบหก สองกำลังห้าได้สามสิบสอง สองกำลังหกได้หกสิบสี่ สองกำลังเจ็ดได้ร้อยยี่สิบแปด สองกำลังแปดได้สองร้อยห้าสิบหก สองกำลังเก้าได้ห้าร้อยสิบสองและสองกำลังสิบได้หนึ่งพันยี่สิบสี่ถ้าเราทำโจทย์บ่อยๆเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่ท่องได้เร็วจังเพราะว่าพี่ใช้เลขแบบนี้ทุกวันมันก็เลยจำได้นะคะถ้าน้องอยากเก่งตัวเลขเนี่ยฝึกท่องจากพื้นฐานง่ายๆบางคนวันแรกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องท่องให้หมดสิบตัวนี้ก็ได้อย่างน้อยเนี่ยสองกำลังสี่อ่ะสี่ตัวแรกก็ต้องรู้แล้วเพราะว่าเราม.ปลายแล้วว่าเนาะมันก็ต้องเริ่มฝึกกันบ้างอะไรที่สามารถลดภาระในการคิดเลขได้ก็พยายามฝึกนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือหนึ่งพันยี่สิบสี่นะคะ อ่ะต่อมานะคะ ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองเขาบอกว่าจงหาผลบวกเก้าพจน์แรกก็คือโจทย์ต้องการ เอส เก้า โจทย์ต้องการ เอส เก้า ของอนุกรมเลขา ซึ่งถ้าเราสังเกตนะคะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยข้างบนอ่ะมันเป็นหนึ่งเหมือนเดิมเลย ไม่เปลี่ยนเลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือข้างล่าง เฉพาะตัวล่างเนี่ยมันคือคูณสามใช่ไหมอ่ะถ้ามันเป็นเศษส่วนน้องอย่าคิดค่า r แค่จากตัวส่วนนะคะ ต้องคิดจากตัวเศษด้วย ข้างบนคือคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งอ่ะคูณหนึ่งข้างล่างคูณสามคูณสามแสดงว่า r ของน้องเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสามนี่มากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งต้องน้อยกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าน้อยกว่าหนึ่งเราจะใช้อีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คราวนี้ r มันน้อยกว่าหนึ่งใช่ไหมเราก็สลับที่เป็นหนึ่งลบ r กำลัง n อ่าแล้วก็ส่วนด้วยหนึ่งลบ r คราวนี้ เอ หนึ่ง ของเราเป็นเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมเราก็แทนค่าไปก่อนหนึ่งลบ r r คือเศษหนึ่งส่วนสามยกกำลังเก้าเพราะเขาต้องการเก้าพจน์แรกนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็เหมือนกันเลยเป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามจริงๆข้างล่างเนี่ยมันคือก้อนเนี่ยทั้งก้อนอะแล้วหารด้วยหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามก็คือสองส่วนสามเราก็แค่เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นเป็นส่วนเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่คิดเลขวิธีตรงๆให้ดูก่อน ขยับนิดนึงอ่ะก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองข้างในล่ะเป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามกำลังเก้าแบบนี้ใช่ไหมแล้วหารกับเฉพาะก้อนนี้เนี่ยมันคือเศษสองส่วนสามอ่ะก้อนนี้ก็คือทำส่วนให้เท่ากันเนาะมันจะเป็นเศษสองส่วนสามพี่ก็เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเนี่ยจากเศษส่วนมาเป็นเครื่องหมายหารก่อนก็เปลี่ยนเป็นหารสองส่วนสามเพราะฉะนั้นอ่ะคิดเลขต่อจัดรูปให้เรียบร้อยจริงๆถามว่าตรงนี้มันจบแล้วไหมมันก็จบแหละแต่ในเมื่อก้อนสองก้อนนี้มันสามารถรวมได้น้องก็รวมให้มันเสร็จไปเลยนะคะมันก็จะได้เป็น เอส เอ็น เท่ากับหนึ่งส่วนสองแล้วก็ก้อนนี้ทั้งก้อน เปลี่ยนหารเป็นคูณเวลาเราเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วเราก็สลับเศษเป็นส่วนเพราะฉะนั้น เอส เอ็น ข้อนี้นะคะก็จะได้เป็นสามส่วนสี่ก็คือจับสองอันเนี้ยเข้ามาคูณกันเป็นสามส่วนสี่วงเล็บหนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสามยกกำลังเก้าคือถ้ามันไม่มีช้อยอะแล้วถ้าครูไม่ได้สั่งให้หาค่าเราก็ตอบค่าแบบนี้ก็ได้ก็ถือว่าถูกเหมือนกันยกเว้นแต่ว่าโจทย์มันเป็นช้อยแล้วมันไม่มีแบบนี้มันให้หามาเป็นค่าน้องก็ต้องมาคิดเหมือนกันว่าสามกำลังเก้ามีค่าเท่าไหร่ซึ่งพอมันเป็นสามกำลังเก้าอ่ะเลขมันจะเยอะแล้วนะประมาณนี้นะคะต่อมานะคะตัวอย่างที่สามเขาบอกว่าจงหาผลบวกหกพจน์แรกหกพจน์แรกแปลว่าโจทย์สั่งให้เราหา เอส หก ถูกไหม เอส หก ของอนุกรมเรขาคณิตอ่ะน้องลองสังเกตพจน์แรกเป็นหนึ่งรู้สาม แล้วก็สาม แล้วก็สาม root สาม แสดงว่าค่า r มันเพิ่มขึ้นโดยการคูณ root สาม คราวนี้น้องก็ต้องหาให้ได้แล้วว่า root สามเนี่ย มันมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าหนึ่ง ซึ่ง root สามเนี่ยมีค่าประมาณเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง อันนี้คือค่าประมาณของมันนะ ไม่ใช่ว่าค่านี้เป๊ะๆนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง เนี่ยมันมากกว่าหนึ่ง งั้นสูตรที่เราจะใช้ก็จะได้เป็น เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง วงเล็บ r กำลัง n ลบหนึ่ง แล้วก็ส่วนด้วย r ลบหนึ่งนะคะ โจทย์ต้องการหกพจน์ เราก็แทน n เป็นหกไปเลย แล้ว a หนึ่งคือหนึ่งใช่ไหมอ่า r คือ root สาม n คือหกลบหนึ่ง แล้วก็ข้างล่างเป็น root สามลบหนึ่งนะคะ อ่ะ ต่อมาสิ่งที่น้องต้องทำ ตอนนี้พี่ว่าน้องก็คงจะสงสัยตรงข้างล่างแล้วแหละว่า เอ๊ะ ถ้าส่วนมันเป็น root ลบกับหนึ่งเราจะทำยังไง อ่ะ เราคาไว้ก่อนตรงนั้นยังไม่ต้องไปสนใจนะคะ สิ่งที่น้องต้องหาตอนนี้คือ root สามกำลังหกน้องจะหาได้ยังไง เราจะใช้สูตรนี้ ทริคเนาะ เป็นโน้ตเหมือนกัน ก็คือถ้าเราบอกว่า root a อ่ะรากที่ n ของ a ยกกำลัง n มันจะมีค่าเป็น a ถูกไหม อันนี้ก็เหมือนกัน มันเป็นรากที่สองของ a กำลัง อ่ะ เอางี้ ถ้าทำอย่างนี้ก่อน มันเป็น root สาม แล้วก็ทั้งหมดกำลังหก root สามเกิดจากอะไร root สามเกิดจากสามยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองแล้วก็ยกกำลังหก สองมาจากไหนก็คือตรงเนี้ยมันเป็นรากที่สองแต่เขาไม่เขียน คราวนี้พอเข้าขั้นนี้เลขชี้กำลังซ้อนกัน เราก็ต้องนำเลขชี้กำลังมาคูณถูกไหมคูณกันก็ตัดทิ้งเลยเหลือสามกำลังสามซึ่งสามกำลังสามมีค่าเป็นยี่สิบเจ็ดแสดงว่าก้อนเนี้ยทั้งก้อนมีค่าเป็นอะไร มีค่าเป็นยี่สิบเจ็ดอ่ะคราวนี้ก็หาต่อ เนื่องจากว่าข้างหน้ามันเป็นหนึ่งต้องสนใจไหม ไม่ต้องสนใจ จริงๆก็คือสนใจแหละ เพียงแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่คูณหนึ่งก็มีค่าเป็นตัวเดิม เพราะฉะนั้น root สามกำลังหกมีค่าเป็นสามกำลังสามคือยี่สิบเจ็ดลบหนึ่งก็เหลือแค่ยี่สิบหกแต่สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับน้องๆตอนนี้ก็คือ ตัวส่วน อ่ะตัวส่วนของเรายังติด square root อยู่ก็คือ root สามลบหนึ่งทำยังไงให้ square root ก้อนนี้มันเป็นจำนวนเต็มก็คือการ conjugate conjugate ก็คือเราใช้สูตรผลต่างกำลังสองก้อนที่เรามีเรามีหน้าลบหลัง เพราะฉะนั้นเวลา conjugate เราต้อง con ด้วยหน้าบวกหลัง ตัวนี้ อ่ะก็จะได้เป็นยี่สิบหกคูณกับ root สามบวกหนึ่งคราวนี้สูตรผลต่างกำลังสองทำยังไง ก็คือใช้หน้ากำลังสองหน้ากำลังสองในที่นี้ก็คือ root สามเนี่ยยกกำลังสองลบหลังกำลังสอง อ่ะต่อมาก็มาคิดต่ออีกนิดนึงก็จะได้เป็นยี่สิบหกวงเล็บ root สามบวกหนึ่งข้างล่างล่ะ root สามกำลังสองได้สาม หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สามลบหนึ่งได้สองเพราะฉะนั้นถามว่าตัดได้ไหมตัดได้เพราะฉะนั้นทำไปทำมาปรากฏว่า ผลบวกก็จะได้เป็นตัวนี้ หรือบางคนอาจจะกระจายเข้าก็ได้เป็นสิบสาม root สามบวกสิบสามแล้วแต่นะคะยังไงข้อนี้ผลบวกก็ต้องเป็น root เพราะ นี่หน้าตาของมันก็เป็น root เหมือนกันนะคะ อ่ะคราวนี้มาดูอีกสองตัวอย่างเนาะตัวอย่างที่สี่บอกว่าจงหา ว่า n มีค่าเท่าไหร่ก็คือถามว่ามีตัวเลขทั้งหมดกี่จำนวนจากอนุกรมเลขคณิตเออเลขาคณิตโดยที่พจน์แรกมีค่าเป็นห้า r มีค่าเป็นสองคราวนี้ให้ผลบวกมาแล้วย้อนกลับไปถามหาค่า n อ่ะสังเกตก่อนค่า r ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นสองแสดงว่ามันมากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นสูตรที่เราจะใช้เราจะใช้เป็น เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง วงเล็บ r กำลัง n ลบหนึ่งแล้วส่วนด้วย r ลบหนึ่งอ่ะส่วนตัวนี้ แล้วเราก็แทนค่าเลย เอส เอ็น คือผลบวกทั้งหมดซึ่งในนี้บอกมานะว่ามีค่าเป็นเจ็ดสิบห้าเราก็แทนไปเลย เอ หนึ่ง เป็นห้า คราวนี้ค่า r เป็นสอง สองกำลังอะไรไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าเราต้องหาค่า n อันนี้ก็ต้องติด n ไว้นะคะถ้าเราแทน n มาเนี่ยแสดงว่าผิดแล้วเพราะว่าเขาสั่งให้เราหาแล้วก็ลบหนึ่งส่วนด้วย r ลบหนึ่งก็คือสองลบหนึ่ง อ่ะคราวนี้สังเกตที่ตัวส่วนสองลบหนึ่งได้หนึ่งเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่หารหนึ่งก็ไม่ต้องไปสนใจตัดมันทิ้งไป คราวนี้มันก็จะเหลือแค่ เจ็ดสิบห้าเท่ากับห้าวงเล็บสองกำลัง n ลบหนึ่งสิ่งที่น้องต้องทำคือน้องต้องเก็บก้อนเนี่ยทั้งก้อนไว้ฝั่งขวาแสดงว่าสิ่งที่ต้องย้ายก็คือย้ายห้าไปหารถูกไหมเพราะอะไรที่ต้องย้ายห้าไปหารเพราะก้อนเนี้ยมันคูณกันอยู่ถ้าเราจะย้ายฝั่งมันก็ต้องสลับเครื่องหมายจากคูณเปลี่ยนเป็นหารเจ็ดสิบห้าหารห้าก็จะเหลือแค่สิบห้าเท่ากับสองกำลัง n ลบหนึ่ง ยังไม่จบนะต่อมา สิ่งที่เราต้องหาค่าคือตัวแปร n ใช่ปะซึ่ง n มันอยู่กับเลขฐานสองแสดงว่าตัวต่อมาที่น้องต้องย้ายไม่ใช่สองนะคะตัวไหนที่อยู่กับตัวแปรให้ย้ายเป็นลำดับสุดท้ายเราก็ต้องย้ายลบหนึ่งก่อน หนึ่งอยู่ฝั่งขวาเป็นลบย้ายไปฝั่งซ้ายก็มีค่าเป็นบวกกลายเป็นสิบห้าบวกหนึ่งเท่ากับสองกำลัง n สิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหกเท่ากับสองกำลัง n คราวนี้ ทำง่ายๆคือทำฐานให้เท่ากันฝั่งนี้มันเป็นเลขฐานสองอยู่แล้วอยู่ในรูปเลขยกกำลังแล้วฝั่งซ้ายล่ะสองกำลังอะไรได้สิบหกคือสองกำลังสี่ดังนั้นสรุปได้เลยนะคะ n ข้อนี้ก็คือมีค่าเป็นสี่มีทั้งหมดสี่จำนวนนั่นเองสมมติว่าอยากลองเช็คอ่ะสมมตินะว่าอยากลองเช็ค อันนี้แอบเช็คเนาะอันนี้เช็ค เขาบอกว่าพจน์แรกเป็นห้าใช่ไหม r เป็นสองแสดงว่าพจน์ต่อไปก็เป็นสิบ ยี่สิบ สี่สิบแล้วหยุดก่อนเพราะเขาบอกว่ามีสี่พจน์ อ่ะลองหาซิจริงไหมสี่สิบบวกยี่สิบเป็นหกสิบบวกสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกห้าเป็นเจ็ดสิบห้าก็แสดงว่าถูกต้องที่เราหามาถูกต้องนะคะ อ่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้เนาะก็คือตัวอย่างที่ห้าเขาบอกว่าจงหาผลบวกของอนุกรมที่ได้จากลำดับเลขาคณิต ให้ เอ หนึ่ง มาไม่ได้ให้ n แล้วก็ให้พจน์สุดท้ายมาสิ่งที่เราต้องหาก็คือหาค่า n หาค่า n ก่อนเลยหาค่า n จากสูตร ลำดับเลขา ทำไมต้องหาจากสูตรลำดับเลขา เพราะตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องอนุกรมเลขา เพราะฉะนั้นตัวช่วยก็ต้องมาจากสูตรที่เป็นเลขาเหมือนกันนะคะ คราวนี้ย้อนกลับมาที่สูตร ลำดับเลขาก่อน มีใครจำได้บ้าง ลำดับไม่ใช่ เอส เอ็น นะคะ ลำดับคือ เอ เอ็น ถ้า เอส เอ็น เนี่ยคืออนุกรม คือผลบวก ผลรวม อ่ะ ย้อนกลับมาที่สูตรลำดับเลขา ลำดับเลขาคือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R กำลัง n ลบหนึ่ง ซึ่ง เอ เอ็น คือพจน์สุดท้ายใช่ไหม พจน์สุดท้ายของเราคือ หนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบหก เอ หนึ่ง คือ หนึ่ง จริงๆไม่ต้องแทนก็ได้เนาะ คราวนี้สิ่งที่เราต้องหาคือค่า R ถ้า R ของเราก็คือเศษหนึ่งส่วนสองถูกไหม พี่ก็แทนค่าไปเลยเป็นเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n ลบหนึ่ง คราวนี้ฝั่งเนี้ยอะไรก็แล้วแต่คูณหนึ่งมีค่าเป็นตัวเดิมงั้นพี่ไม่สนใจ พี่ตัดทิ้งไปเลย ตอนนี้ก็จะเหลือหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n ลบหนึ่ง คราวนี้ สองร้อยห้าสิบหก เกิดจากอะไร ย้อนกลับไปดูที่พี่บอกเมื่อกี้ได้ไหม ลองจำดู อ่ะย้อนกลับไปดู สองร้อยห้าสิบหก เกิดจากอะไร นี่ เกิดจากสองกำลังแปด เพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้ละ จัดรูปได้ละ เป็นหนึ่งส่วนสองกำลังแปด ฐานเท่ากันแล้ว แสดงว่าเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากัน หมายความว่าแปดเนี่ยมีค่าเท่ากับ n ลบหนึ่ง แล้วอะไรลบหนึ่งมีค่าเป็นแปด n ก็คือเก้า แสดงว่าตอนเนี้ยเรารู้แล้วว่า อ่ะ รู้แล้ว ว่ามี เก้าพจน์ จะได้ว่า อ่ะ เอส เอ็น เท่ากับ R เรามันน้อยกว่าหนึ่งใช่ปะงั้นเราจะใช้เป็น เอ หนึ่ง วงเล็บหนึ่งลบ R กำลัง n แล้วก็ส่วนด้วยหนึ่งลบ r โจทย์ต้องการเก้าพจน์ เอ หนึ่ง คือหนึ่งงั้นพี่ไม่แทนละ พี่ละเอาไว้เลย ก็เป็นหนึ่งลบ r กำลัง n r คือเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังเก้า ส่วนด้วยหนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสองอ่ะ คราวนี้สมมติพี่ถามนะ พี่เปลี่ยน เป็นแบบนี้ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองก็คือหนึ่งลบออกไปครึ่งนึงก็จะมีค่าเป็นครึ่งถูกไหมก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง แต่ว่าพี่เปลี่ยนจากไอตัวเศษส่วนแบบนี้มาเป็นเครื่องหมายหารแทน คราวนี้ข้างบน หนึ่งส่วนสองกำลังเก้าเมื่อกี้เราบอกว่าไง สองกำลังแปดได้สองร้อยห้าสิบหกเพราะฉะนั้นถ้าพี่อยากได้สองกำลังเก้าใช่ไหมอ่ะตรงนี้สองกำลังเก้าก็เอาตัวนี้ไปคูณสองอีกรอบหนึ่งกลายเป็นหนึ่งส่วนห้าร้อยสิบสอง อ่ะ อันนี้มันสามารถคิดได้เนาะเพราะเลขฐานสองมันไม่ได้เยอะนะคะ อ่ะพี่แบ่งอีกอ่ะยังไม่จบ เพราะฉะนั้น เอส เก้า จะได้เป็นอะไร หนึ่งลบห้าร้อยอ่ะหนึ่งส่วนห้าร้อยสิบสองเนี่ยลบกันจะลบได้ก็ต่อเมื่อส่วนต้องเท่ากันถูกไหมสมมติน้องก็หาคอรนอไปอันนี้พี่ละไว้เนาะเพราะว่าเรามห้าละมห้ามหกละพี่ไม่ต้องมาเขียนตัวส่วนแล้วเนาะเพราะฉะนั้นลบกันนะคะตัวนี้ก็จะเป็นห้าร้อยสิบสองลบห้าร้อยสิบอ่ะห้าร้อยสิบสองส่วนห้าร้อยสิบสองลบหนึ่งก็จะได้เป็นห้าร้อยสิบเอ็ดส่วนห้าร้อยสิบสองแล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัดตัดกลับมาเป็นสองร้อยห้าสิบหกเหมือนเดิมแสดงว่าบวกไปบวกมาสุดท้ายเก้าพจน์นะคะได้ห้าร้อยสิบเอ็ดส่วนสองร้อยห้าสิบหกนะคะอันนี้ขยับก่อน อ่าอันนี้ก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายสำหรับข้อนี้นะคะก็ประมาณนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องลำดับเลขาคณิตนะคะอันนี้เป็นแค่ part หนึ่งนะเดี๋ยวพี่จะลงไว้ให้อีก part หนึ่งนะคะแบบว่าในกรณีที่มันถามซับซ้อนเยอะแยะกว่านี้นะคะอันนี้ก็คือสอนให้ใช้สูตรเป็นก่อนว่าถ้าเราใช้หนึ่งลบ r หมายความว่า r มันน้อยกว่าหนึ่งแต่ถ้าเราใช้ r ลบหนึ่งแปลว่า r มันมากกว่าหนึ่งนะคะแยกสูตรให้ออกก่อนแล้วก็ในกรณีที่ไม่รู้ค่า n ตัวที่เราต้องเอามาช่วยก็คือเรื่องลำดับเลขาถ้าเรากำลังทำเรื่องลำดับเลขสูตรก็ต้องมาจากลำดับเลขถ้าเรากำลังทำเรื่องอนุกรมเลขาสูตรก็ต้องมาจากลำดับเลขานะคะ